ก็มาดูนะครับแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับแบบฝึกหัดท้ายบทที่2ใช่ไหมตอนนี้เราเรียนไป2บทแล้วนะครับมาดูข้อที่4นะครับข้อที่4นะครับข้อที่4เนี่ยนะครับเขาให้ข้อมูลมาใช่ไหมครับให้ข้อมูลของสาร A B C มานะครับให้จุดเดือดจุดหลอมเหลวมานะครับแล้วก็ การนำไฟฟ้าใช่ไหมครับคราวนี้การนำไฟฟ้าก็แบ่งออกเป็น2กรณีก็คือเมื่อเป็นของแข็งแล้วก็เป็นของเหลวใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราดูในตารางเนี่ยนะครับ สาร A น่าจะเป็นอะไรครับ
ก็
น่าจะเป็นสารประกอบชนิดไหนครับ
ไอออนิก
สารประกอบไอออนิกเพราะอะไรเขาให้บอกเหตุผลด้วยสารประกอบไอออนิกเพราะ
ไม่นำไฟฟ้า ฐานะของ
จุดเด่นเลยนะครับก็คือถ้าเป็นของแข็งมันจะนำไฟฟ้าไหมครับ
ไม่นำ
จะไม่นำไฟฟ้า นะครับนำไฟฟ้าแต่ถ้าเป็น ของเหลวนะครับอยู่ในรูปของเหลวหรือ ครับหรือเอาไปละลายน้ำหรือลายน้ำนะครับละลายน้ำก็คืออยู่ในรูปของสารละลายเป็นไงครับจะนำไฟฟ้าไหมครับจะนำไฟฟ้าได้ นะครับอันนี้คือสมบัติเด่นเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือจุดเดือดและจุดหลอมเหลวเป็นไงครับ boiling point แล้วก็ melting point มันเป็นยังไงครับ จะสูงนะครับอันนี้คือเขียนตัวย่อนะครับ BP ก็ย่อมาจาก boiling point แปลว่าจุดเดือดใช่ไหมครับ boiling point POINT นะครับส่วน MP นะครับก็คือจุดหลอมเหลว melting point นั่นเอง นะครับ melting point นะเวลาเราจดโน้ตนะครับก็ ใช้ตัวย่อนะครับจะเร็วที่สุดคราวนี้มาดูสาร B สาร B น่าจะเป็นอะไรครับสาร B
สารโคเวเลนต์
สารประกอบอะไรครับโคเวเลนต์เรารู้ได้ยังไงครับ
เพราะไม่นำไฟฟ้าทั้งสองอย่าง
คือเพราะว่ามันจะเป็นไงครับคุณสมบัติของมันก็คือไม่นำไฟฟ้า ไม่นำไฟฟ้า ไม่ว่าจะอยู่ในรูปไหนนะครับไม่ว่าจะอยู่ของแข็งของเหลวแล้วก็อยู่ในรูปของซึ่งมันมีได้ทั้ง3สถานะใช่ไหมครับสารประกอบโคเวเลนต์อีกอย่างหนึ่งก็คือจุดเดือดจุดหลอมเหลวจะเป็นไงครับ จุดเดือดจุดหลอมเหลวจะเป็นไง สูงหรือต่ำ ต่ำใช่ไหมครับจะต่ำนะครับเนื่องจากว่าพันธะโคเวเลนต์เป็นพันธะที่เป็นครับอย่างอ่อนๆเป็นพันธะอย่างอ่อนๆนะครับจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือสาร C น่าจะเป็นอะไรครับ น่าจะเป็นโลหะนะครับเรารู้ได้เพราะว่าอะไรครับ
นำไฟฟ้า
มัน นำไฟฟ้าได้ นะครับนำไฟฟ้าได้ไม่ว่าจะเป็นของแข็งหรือว่าเอาไปหลอมละลาย ใช่ไหมครับนำไฟฟ้าได้แล้วก็จุดเดือดจุดหลอมเหลวเป็นไงครับ
สูง
จุดเดือดและจุดหลอมเหลวจะสูงนะครับสูง นะครับอันนี้คือข้อที่4ก็ไม่ยากนะครับไม่ยาก